สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธมลวรรณ ไกรทิพนากุล รหัสนิสิต หกแปดหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยา วงศ์จุฑาวัฒน์ รหัสนิสิต หกแปดหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สามสอง ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาท่องระบบกระดูก Skeleton System แบ่งได้เป็น สอง ชนิดนะคะ หนึ่ง Axial Skeleton คือกระดูกแกนมีทั้งหมด แปดสิบ ชิ้น สอง Appendicular Skeleton คือกระดูกระยาง มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชิ้นค่ะ
กระดูกแกนกลาง ชื่อว่า Axial Skeleton มีทั้งหมด แปดสิบ ชิ้น แบ่งได้เป็น เจ็ด กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือ Cranial Bone กระดูกกะโหลกศีรษะ แบ่งได้เป็น Frontal Parietal Occipital เอ่อ Temporal Sphenoid แล้วก็ Ethmoid ค่ะ กลุ่มที่สองนะคะก็คือ Facial Bone เป็นกระดูกใบหน้า ก็จะแบ่งเป็น สิบสี่ ชิ้น อย่างแรกเลยก็คือ Zygomatic Bone Lacrimal Bone Nasal Bone Maxilla Inferior Concha Vomer Bone Palatine Bone แล้วก็ Mandible ค่ะ กลุ่มที่สามนะคะก็คือ Ear Ossicle ก็คือกระดูกหู ก็จะแบ่งได้เป็น สาม ลักษณะก็คือ กระดูกค้อน Malleus กระดูกทั่ง Incus กระดูกโกลน Stapes ค่ะ กลุ่มที่สี่นะคะก็คือ Hyoid Bone ก็คือกระดูกโคนลิ้น ก็จะมีเส้นเอ็นที่มีชื่อว่า Stylohyoid Ligament ที่ยึดติดกับ Styloid Process ของ Temporal ค่ะ ห้านะคะก็คือ Vertebra Classification ก็คือกระดูกสันหลังค่ะ ก็จะมี Cervical Vertebra กระดูกสันหลังส่วนคอ ก็จะมี เจ็ด ชิ้น ชิ้นที่ หนึ่ง กับชิ้นที่ สอง กับ เจ็ด เป็นชิ้นที่ไม่ปกติ เพราะว่าชิ้นที่ หนึ่ง ไม่มี body ชิ้นที่ สอง มีเต็นท์งอกออกมา ส่วนชิ้นที่ เจ็ด ก็คือจะมี spinous process แง่งเดียวค่ะ แล้วก็ thoracic vertebra ก็คือกระดูกสันหลังส่วนอก lumbar vertebra ก็คือกระดูกสันหลังส่วนเอว แล้วก็ sacrum ก็คือกระดูกกระเบนเหน็บ แล้วก็ coccyx ค่ะ ก็คือกระดูกก้นกบค่ะ กลุ่มที่ หก นะคะก็คือ rib เป็นกระดูกซี่โครง ก็จะแบ่งได้เป็น สาม กลุ่ม หนึ่ง นะคะ True rib กระดูกซี่โครงชิ้นที่ หนึ่งถึงเจ็ด เป็น rib จริงค่ะ สอง นะคะก็คือ false rib กระดูกซี่โครงชิ้นที่ แปดถึงสิบ เป็น rib ปลอมค่ะ ส่วนที่ สาม นะคะคือ floating rib กระดูกซี่โครงชิ้นที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เป็น ribloid ค่ะ กลุ่มที่ เจ็ด นะคะก็คือ sternum เป็นกระดูกหน้าอก ซึ่งแบ่งได้เป็น สาม ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือ manubrium ส่วนที่ สอง นะคะก็คือ body of sternum ส่วนที่ สาม นะคะก็คือ xiphoid process
Appendicular skeleton clavicle scapula humerus ulna radius trapezius trapezoid capitate lunate scaphoid lunate triquetrum pisiform พยางค์ล่างได้แก่ hip bone femur patella tibia และ fibula ด้วยหนึ่งสองสาม cuneiform navicular cuboid talus และ calcaneus calcaneus จะเป็นตัวรับน้ำหนักตัวทั้งหมด ต่อไปก็จะเป็น metatarsal bone ต่อมาก็จะเป็น phalanx ค่ะ